ตื่นเช้าวันใหม่มาทานอาหารเช้ากันครับ ที่นี่มีอาหารเช้าด้วยเป็น International Buffet นะครับ เราเดินเข้าไปดูรายอาหารครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ชาก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้มันไก่ทอดถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีข้าวผัด แล้วก็อันนี้สลัดนะครับ แตงโม ผัดผัก อันนี้มันฝรั่งทอดนะครับ น้ำซุป แล้วก็มีพวกขนมปังปิ้ง แยมนะครับ ขนม พวกเบเกอรี่ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ บริเวณภายในห้องอาหารนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกข้าวต้ม พวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำให้ลวก เองทำเองนะครับ ใส่เครื่องปรุงเอง เนี่ยครับ แล้วก็มีไข่ต้มด้วย อันนี้เป็นไข่เจียวชีสนะครับ อันนี้เป็นมุมข้าวต้ม ตักอาหารเสร็จแล้วก็พร้อมทานแล้วนะครับ ตักมาเต็มโต๊ะเลย ทานอาหารไปก็ชมวิวเมือง Ipoh ไปนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้นะครับ
นี่เป็นโซนเด็กเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิตเนส ชมกัน
ทานมื้อเช้าเสร็จก็มาออกกำลังกายกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
วันเสาร์อาทิตย์ใน Ipoh จอดฟรีนะครับ ถ้าที่ดู สังเกตแต่ว่าวันธรรมดาในช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเนี่ยจะต้องเสียเงินนะครับ ก็จะมีเนี่ยครึ่งชั่วโมง .3 ริงกิต 1 ชั่วโมง .6 ฮาริน่าจะทั้งวันมั้งครับ 4 ริงกิต แล้วก็ต้องไปซื้อบัตรนี้มานะครับ อันนี้คือ 3 ริงกิตนะครับ แล้วก็เราจะ วันไหนแล้วก็มันจะมีปี เดือนแล้วก็วันนะครับ แล้วก็ชั่วโมงเวนาที วันนี้ 8 พฤษภาคม 2023 นะครับ แล้วก็ขีดขีดถูๆไป แล้วก็ตอนนี้เป็น 11โมง15 นาที แล้วก็ขีด 11:15 แล้วก็วางไว้นะครับ ใบหนึ่งคืออยู่ได้ 1 ชั่วโมง ถ้าเราจะเอา 2 ชั่วโมง เราก็ต้องใส่อีกใบหนึ่ง โดยช่องนี้ก็จะเป็น 12 ถึง 15 นี่ครับ แต่เราเอาชั่วโมงหนึ่งก่อน โอเค กิน ร้านดังกันนะครับ ตอนนี้มอลเทน ข้างบนเป็นเต้าหู้เย็นนะครับ แล้วก็ข้างล่างที่สองเป็นน้ำเต้าหู้อันที่สามเป็นน้ำเฉาก๊วย แล้วก็ข้างล่างเป็นขวดใหญ่ ขวดเล็ก แล้วก็เอากลับบ้าน อันนี้ก็สั่งเต้าหู้เย็นแล้วก็ น้ำเต้าหู้เย็นแล้วก็อันนี้เป็นเฉาก๊วยผสมน้ำเต้าหู้นะครับ อย่างละ3 ริงกิต
สถานีต่อไปโฟซานรีสอร์ทนะครับ เป็นร้านอาหารจีนอาหารติ่มซำที่ขึ้นชื่อของ Ipoh เลยนะครับ มาดูรายการเมนูกันครับนี่ครับ รูปภาพสดใสน่าทานมากๆเลยนะครับ มีหลากหลายเมนูมากๆเลย ส่วนราคาก็อยู่ใน rate ค่อนข้างปานกลางถึงแพงนะครับ แต่ว่าที่เราสั่งทานมาเนี่ยอร่อยทุกเมนูจริงๆนะครับ แต่เนื่องจากพวกเราอิ่มจากมื้อเช้าที่โรงแรมแล้วเนี่ย พวกเราก็เลยสั่งมานิดเดียวนะครับ ไม่ได้สั่งมาเยอะนะครับ มาเก็บ เช็คอินนะครับ ตาม list ให้ครบสถานที่ท่องเที่ยวที่กินนะครับ พวกร้านอาหารร้านคาเฟ่ แล้วก็ลองสั่งมาชิมว่าอร่อยสมชื่อหรือเปล่า ก็ confirm ครับ อร่อยจริงๆ เรามาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านกว้างมากเลยมี 2 ชั้นนะครับ ตรงนี้เป็นโซนพวกติ่มซำของทอดนะครับ น่าทานมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็เดินขึ้นไปเป็นชั้น 2 นะครับ
เผือกทอด โรลกุ้งทอด ซาลาเปาชาโคลไส้แครอทหน่อไม้ ขนมจีบกุ้ง
จากนั้นพวกเราก็ไปฝั่งเมืองใหม่นะครับ เพื่อไปตามหา Mural Arts Lane นะครับ ซึ่งก็คือNew Street Art ของเมือง Ipoh นะครับ เมือง Ipoh มี Street Art 2ฝั่งหลักๆ ก็คือเป็นฝั่งเมืองเก่าก็คือ Seven Old Street Art นะครับ กับฝั่งเมืองใหม่ก็คือ Mural Arts Lane นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนยาวประมาณ 400 เมตรนะครับ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยภาพวาดนะครับ สีสันสดใสนะครับ เพราะว่าเป็นNew Street Art นะครับ เพิ่งวาดได้ไม่นานนะครับ ไม่เหมือนฝั่งของ Old Street Art เนี่ยจะเป็นภาพเก่าๆ สีลอกสีหลุดหมดแล้วนะครับ ต้องบูรณะนะครับ เนี่ยครับ เดินดูตรงนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ภาพวาดเพียบเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบงานอาร์ตนะครับ
อันนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างฝั่งเมืองเก่ากับเมืองใหม่ ฝั่งนู้นเป็นเมืองเก่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเมืองใหม่กัน วันนี้เราอยู่ที่มัสยิดปังลิมาคินตานะครับ
เดินเข้าไปชมภายในกันครับ ไปให้สุดเลยนะครับ เจออะไรก็แวะชมให้หมดเลย จะได้คุ้มนะครับ มาเที่ยวทั้งที
Old Street Art รูปที่ 5 มีทั้งหมด 7 รูปนะครับ
จากฝั่งเมืองใหม่ก็ข้ามกลับมาฝั่งเมืองเก่าอีกครั้งนะครับ มาไล่เก็บ Seven Old Street Art ในยามกลางวันนะครับ จะเห็นได้ชัดกว่ากลางคืนนะครับ
อันนี้ตอกเมนอสคนที่ 2 นะครับ
เดินไปเดินมาก็สะดุดตากับร้านคาเฟ่ร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้าน The Happy Eight นะครับ ความสุขหมายเลข8นะครับ ก็เลยแวะเข้าไปดูหน่อยนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ภายในร้านตกแต่งน่านั่งมากๆเลย ได้อารมณ์แบบสัมผัสธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ
ห้องน้ำ
ด้านนี้เป็นคาเฟ่ ส่วนเดินเข้าไปลึกเข้าไปก็จะเป็นฝั่งที่พักนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปสำรวจด้านบนกันครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยที่พักเขา ปิดนะครับ
Happy Eight Cafe
ไม่ได้รับแขกนะครับ ก็จะไม่มีคนพักเลยข้างบนเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านบนก็ไม่ได้เห็นภายในห้องนะครับ แต่ด้านนอกก็ดูโอเคเลยนะครับ สะอาดสะอ้าน แล้วก็มีงานอาร์ตเต็มไปหมดเลย น่าจะน่าพักทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็กลับมาไล่เก็บภาพที่เหลือนะครับ ก็ขับรถชมเมืองไปตาม
Ipoh
Heritage Trail ของ Ipoh นะครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับ
อนุสาวรีย์สงคราม World War II
เดินเข้าไปชมภายในสถานีรถไฟ Ipoh กันครับ ซึ่งสถานีรถไฟแห่งนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของมาเลเซียเลยนะครับ ตรงนี้เป็น Birch Memorial Clock Tower นะครับ เป็นหนึ่งใน Heritage Trail ของ Ipoh นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมัสยิดเนเกริเบระนะครับ
Heritage Trail Ipoh.